จะไปถ่ายตอนนั่งตากแดดเยอะๆ
กลางวันก็ได้ครับผม
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะเอาตรงนี้เอาตรงนี้อย่างเดียวค่ะพี่ได้
นะไม่เอา นะต้นกว่า
สวัสดีค่ะ
ก็เสียเนี่ย
พี่ไม่เอาไม่เอาตรงที่ฝั่งนู้นนะเอาฝั่งนี้อย่างเดียว ฝั่งฝั่งนั่งตากแดดไม่เอา เขายัง
มาแล้ว เฮ้ยทำไมไม่มีปัญหามาเช็คแล้วมันเต็ม ดูเดี๋ยว
สวัสดีแฟนเพจ Smile ชายแดนใต้ค่ะทักทายกันวันนี้เช้าหน่อยนะคะเรามาทักทายกันในบรรยากาศของเช้าวันเสาร์ค่ะเรามาติดตามเรื่องของการตรวจเลือกทหารนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะมาติดตามท่านผบชกสงขลานะคะพลตรีสารติสกุลตนาค่ะมาดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของการตรวจคัดเลือกทหารในพื้นที่ สามจังหวัดและก็สี่อำเภอของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของจกสงขลาก็คือพื้นที่อำเภอจะนะนะคะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ท่านผบเองก็มาพบปะทักทายกับน้องๆที่กำลังจะมาตรวจคัดเลือกทหารประจำปีนี้นะคะก็บรรยากาศตอนเช้าก็ยังคึกคักกันอยู่ตอนนี้นะคะ ปิดไมค์พี่ต้น
เป็นไรหนุ่ม ฮะเจ็บขาเหรอ
ของจกสงขลา
ปีแรกเลยเหรอ
เป็นบรรยากาศ
อ๋ออยู่ตำบลอะไร ตำบลแค
น้องที่กำลังจะมาตรวจคัดเลือก
เรียนจบแค่ไหนปวสแล้วตอนนี้เราผ่อนผันไหม
เข้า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 อยู่
วันนี้มาจับฉลากเลยใช่ไหม นะ ไม่ผ่อนผันวันนี้มาจับเลยนะอ่าโอเคขอให้โชคดีไม่เป็นไรหรอกแล้วเจ็บเนี่ยมีใบรับรองแพทย์ได้ไหม เหรอรถล้มหรือไง อ๋อเป็นเกาใช่ไหม
มากับคุณพ่อเหรอ
ก็ไปตามระบบแล้วกันนะเข้าไปตามเนี่ยเดี๋ยวเพื่อให้บอกคุณหมอแล้วกันว่าคุณหมอเนี่ยเป็นเกาอย่างนี้บอกคุณหมอนะให้หมอก็ตัดสินใจนะตัดสินใจอีกทีนึง น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ร้อยยี่สิบกว่าจะมีชุดใส่ไหมวะ
<laughs> อันนี้หมายความว่าได้จะเป็นแล้วใช่ไหมคะ
จะมีชุดทหารใส่ไหมเนี่ยนะต้อง ต้องตัดใหม่ไหม น่าจะตัดใหม่นะ น้ำหนักเท่าไหร่ลูก ร้อยสิบห้านะลูกทำงานที่ไหน อะไรนะ
คุณหมอ
เป็นครูที่ไหนครับ ดรุณวิทยาเหรอ
อ้าวเคยเห็นแล้ว
นี่มาเกณฑ์เลยใช่ไหมไม่ได้ผ่อนผันใช่ไหม ดีดีดีเอาเลยตัดสินใจเกณฑ์ไปเลย นะ เดี๋ยวท่านประธานก็
วัดดวงวัดดวงไปเลย
จับพาไปจับฉลาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศชายไทยนะคะที่ต้องทำหน้าที่ของลูกผู้ชายนะคะ นี่
สักริยาเตาะหวังสักริยาเตาะหวัง
นี่คนนี้มาแบบ หุ่นพร้อม
หุ่นพร้อม
อามีนและรอด
อันนี้คือหุ่นพร้อม
อามีนและรอด
มีผู้ผ่อนผันอยู่ไหนอ่ะผู้ผ่อนผันนั่งอยู่
ไซนาอุมาโตเกไซนาอุมาโตเก
ในนู้นหมดแล้วใช่ไหม สวัสดีลูกดีลูก นะ
พีรพัฒน์เกศสุวรรณพีรพัฒน์เกศสุวรรณ
ดีแล้วมาตั้งใจมาเกณฑ์ทหาร สมัครไหมใครสมัคร เอาคนที่เกณฑ์ด้วยเหรอ
มูฮัมหมัดอัสรีสาและ
ตอนแรกก็ตกใจนะคะ
มัดอัสรีสาและ
ดูหน้าอายุ ต่างกันเหลือเกิน
ฮาซันเจเส
เอาพาลูกมาเหรอ
ฮาซันเจเส
สมัครเลยไหม
กิตติศักดิ์สุขสุวรรณกิตติศักดิ์สุขสุวรรณ
สวัสดีแฟนเพจตอนนี้เข้ามาเยอะด้วยนะคะหลายคนคงตื่นเช้าวันเสาร์ตอนนี้เรามาติดตามบรรยากาศการตรวจคัดเลือกทหารค่ะในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะเดี๋ยวเราคุยกับ
อับดุลโตเดชหมัดศรีอับดุลโตเดชหมัดศรี
วันนี้ท่าน ผบชกสงขลาค่ะพลตรีสันติสกุลตนาก็ได้มาดูตรวจดูแลความเรียบร้อยนะคะในการตรวจคัดเลือกเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับหน่วยคัดเลือกทหารด้วยนะคะ
อามารัต ปีแน่ อามารัตปีแน่ อัสรีฟรีมันอัสรีฟรีมัน
เดี๋ยวเราไปดูกับน้ำบรรยากาศ นะคะน้องๆก็
อิงหำ
หลายๆคนก็
มันหีมอิงหำมันหีม
ตื่นเต้น
สุทธิรักษ์พัฒศรีสุทธิรักษ์พัฒศรี
โอ้หน้าตาสดใสพร้อมจับฉลากใช่ไหม พร้อมไหม ใครอยากเป็นทหารยกมือ
มูฮัมหมัดหานรงค์มูฮัมหมัดหานรงค์
อันนี้แบบว่า อะไรนะ
ไม่มีเลย
ปีเด่นเข็มผาปีเด่นเข็ม
อยากอยากได้ใบอะไรวันนี้อยากได้ใบอะไร
ใบดำล้วนๆครับ
ผา
ใบดำเมื่อคืนเมื่อคืนแบบว่า
ใครใครทำงานอยู่แล้วใครทำงานอยู่
ตั้งใจไว้ว่า
ดูอาทั้งคืนเมื่อ
แล้ว
ดูอาทั้งคืนเลย
คืน
มีงานทำไหมเรียนอยู่
เหรอ
แต่มาเราวัดดวงไปเลย นะดีแล้วเอา จับฉลากวัดดวงไป
โชคดีนะคะขอให้ได้เป็นทหารสมใจ
แต่ถ้าเป็นก็ต้องยอมนะ ต้องต้องต้องยอมนะหรือไม่อย่างนี้น้องๆถ้าใครมีวุฒิการศึกษานะตั้งแต่ปวสขึ้นไปเนี่ย นะปริญญาตรีเนี่ย สมัครเป็นแค่หกเดือน นะถ้ามีวุฒินะวุฒิการศึกษาปวส ปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยถ้าสมัครเป็นแค่หกเดือน แล้วก็เลือกจากอยู่จังหวัดไหนแรกเลือกทบ เลือกฐานเรือฐานบกอาสาอากาศได้ด้วย นะมาฝากน้องๆไปทำมาน้องๆรับทราบว่าเกิดอยากสมัครก็สมัครได้เลย นะลองดูลองคิดดูแต่ว่านี่ยังเรียนอยู่ใช่ไหมยังไม่จบกันใช่ไหม แต่ถ้าปวชก็หนึ่งปี ถ้าปวชหนึ่งปีแล้วถ้าสมัครนะ ยังไง มาเดี๋ยวเช้ากินข้าวยัง ยัง เดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นลมนะเป็นลม
ว่างก็แวะไปกินข้าวหาได้กินหน่อย
เดี๋ยวเป็นลมตอนจับฉลาก
ลองเดี๋ยวรอสักพักเนี่ย คนสี่ร้อยกว่าวันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบ ขอให้ทุกคนทุกน้องทุกคนโชคดี
นี่ก็จะเป็นโซนที่กำลังรอเรียกนะคะ ซึ่งข้างในหอประชุมตอนนี้ก็จะเป็นหน่วยตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะก็วันนี้ก็น้องๆ มากันตั้งแต่เช้านะคะ หลายคนเมื่อกี้ไปคุยแอบไปคุยหลายคนก็บอกว่า เสี่ยงเลยมาจับฉลากเลยวันนี้นะคะก็ถ้าได้ก็คือได้เลยถ้าไม่ได้ก็คือได้ได้แบบเออ ผ่านพ้นไปนะคะ
อยู่ทำไม่สละสิทธิ์อ่ะ
ไอ้เมื่อวานเนี่ยที่
หรือยังติดเรียน
นี่คือกลุ่มในส่วนของผู้ที่ผ่อนผัน
ติดเรียนอยู่ใช่ไหม
อ๋ออันนี้คือผ่อนผันใช่ไหมคะ
คุณที่พวกผ่อนผัน
อ๋อ
คือ การผ่อนผันเนี่ยเขาต้องไปทำเรื่องผ่อนผันตั้งแต่ตั้งแต่อยู่สถานศึกษานะครับแล้วก็ถ้าจะสละสิทธิ์ผ่อนผันเนี่ยจะต้องสละสิทธิ์ก่อนวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมหกสี่ตอนนี้เขาก็ต้องผ่อนผันต่อแล้วผ่อนผันปีหน้าก็ต้องมาใหม่ก็อาจจะติดภารกิจในการเรียนอยู่หรือว่าอาจจะมีภาระต่างๆนี้ก็ปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งครับ ว่าไงน้อง ผ่อนผันเรียนที่ไหน เรียนมกปีไหนแล้วลูก ปีสี่ปีหน้าก็จบแล้วปีหน้าผ่อนผันไม่ได้แล้วนะ ดีแล้วปีหน้าปีหน้านะ เราลุงแนะนำนะ จนเรียนจบแล้วปริญญาตรีมาแล้วพอเข้าเนี่ยเกณฑ์สมัครเลย เป็นหกเดือนเอง นะอ่าแล้วก็ได้สิทธิ์อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ร้อนหน่อยนะร้อนขยับมาสิร้อนขยับมาลูก
อย่าให้เห็นต่างเลย นี่นี่ก็จะเป็นโต๊ะของเจ้าหน้าที่นะคะแถมแบบน้องๆที่จะมายื่นเอกสารขอผ่อนผันนะคะก็จะมีการส่งยื่นเอกสารแล้วก็จะมีการเซ็นรับรองนะคะ
อยู่กรุงเทพปีไหนละ ปีสองแล้วยังผ่อนมาได้อีก
อันนี้น้องเรียนจบ
เรียนมหาลัยอะไรมอะไร
ยังไม่จบปีหน้าต้องมารายงานตัวอีกทีนึงสามเมษายนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโต๊ะในการ รับลงทะเบียนของเจ้าหน้าที่นะคะ นี่นี่ไปดูไปดูใบดูใบดูใบที่แบบขอยื่นผ่อนผันแล้ว
เรียนที่ไหนครับ เวลารักปีไหนแล้วลูก ปีสี่เนาะนี่ผ่อนมาได้ปีสุดท้ายแล้วสิเนี่ยใช่ไหม
อืม
เออปีหน้าก็ต้องมาเข้าเกณฑ์ นะ มูฮัมหมัด สามสามห้าสอง
ค่ะ อืม ซึ่งด้านในก็จะเป็นสำหรับเตรียมตรวจร่างกายใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ท่านผบไปพาไป
พี่ก็ไปขายได้
ได้ได้ใช่ไหมคะได้อยู่ไหน
เกณฑ์ทหารครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากน้องปีสี่กันหมดแล้วเนี่ย ปีจบปีห้าเนี่ยจบเราปีห้าเนี่ยยื่นสิทธิ์ไอ้กี่เดือนนะเป็นเท่าไหร่
ไม่ต้องเป็น
ฮะ
ไม่เป็นหรอ
อ๋อจบปีห้าไม่ต้องเป็นแล้วดีกว่าจบปีสามไหม
อืม
จบปีสามไม่ต้องเป็นแล้ว จบปีสามต้องเป็นแล้ว
พวกนี้เป็นผู้
ว่าที่ร้อยตรี
อืม
รอดตัวแล้วเนี่ย ฮะ
มาเยอะด้วยนะคะหลายคนเขาตื่นเช้าวันเสาร์ตอนนี้เรา ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ห้องนะคะก็จะมีเรื่องของการตรวจร่างกายต่างๆนะคะเป็นเป็นขั้นตอนของการตรวจคัดเลือกค่ะเดี๋ยวท่านผบเองก็จะ ลงไปดูในเรื่องของขั้นตอนการตรวจเรียกชื่อตรวจร่างกายต่างๆนะคะ
ลองลองลองรันได้แล้วแหละพยายามรัน
คุยกับผบก่อนนะ
แยกไอ้สอนอถั่วนี่แยกไหม แยกเป็นใบไหม อ่า แยกครับ ในทำไมต้องแยกนะนั่นครับตอนนี้ผมมันมีข้างหน้าละแปดชื่อนะหน้าละแปดชื่อ
อืม
แยกเป็นใบใบแล้วเรียกได้เลย ข้างละแปดเรียกมันไม่ต้องไม่รอต้องรอเป็นตำบลเป็นพื้นครับครับเดินแล้วไปไปแล้วก็มารวมทีเดียวมันจะได้ไวขึ้นครับ หมอโต๊ะวัดขนาดวัดขนาด
เนี่ยค่ะ <coughs> โซนนี้นะคะก็จะเป็นการ ตรวจร่างกายใช่ไหมพี่บัสเคยมีประสบการณ์ในการตรวจคัดเลือกใช่ไหมคะ
ใช่
มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าโต๊ะวัดขนาดวัดขนาดคือหมายถึง
ใช่ เริ่มตื่นเต้นเข้าไปเรื่อยๆรอบอกนะครับ
วัดขนาดนี่คือรอบอกใช่ไหมคะปกติแล้วจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ถึงจะผ่านเกณฑ์คะพี่บาสคะตอนนั้น
โอ้รู้สึกสี่สิบกว่าไหม
อ๋อ
ตรงนี้คือส่วนที่ตื่นเต้นมากที่สุดเพราะว่าเริ่มที่จะ ผ่านการหยิบ
อ่า
เรื่อยๆ
คือหมายความว่า
นะฮะ ตรวจแขนตรวจขาตรวจกระดูก
ถ้าถ้าเกิดใครใครที่ไม่ผ่านจุดนี้ก็คือไม่ต้องเป็นถูกไหมอ๋อ
ไม่ต้องเป็น
ไม่ต้องดูขนาด
สูงเท่าไหร่ลูก ร้อยแปดสี่ไหมน้ำหนักเก้าสิบ เก้าห้า เห็นเห็นตอนนี้
อืมค่ะ
ร่างกายออกเลย ไม่น่าจะไปถึงแบบนี้ แต่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปถามท่านผบดีกว่าเรื่องของการวัดขนาดวัดยังไงดีกว่าไหม
เพื่อให้นอนอสองเขาวัด
โอ้โห
ไปรอรอ
อืม
รอเล่นหกใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปดูนะตรวจโรคหน่อยตรวจร่างกาย
อ๋อ
หมอเป็นไงบ้างหมอ
อืม
บอกกันนะบอกบอกหมอกันนะเป็นอะไรบอกนะมันเป็นโรคเป็นอะไรต้องบอกนะไม่บอกเราไม่รู้หรอกถ้าเราไม่บอก แล้วยิ่งถ้ามีหลักฐานเอกสารจากมายื่นเลย
สวัสดีค่ะคุณหมอ ไม่ใช่ เสื้อไงเสื้อ เสื้อเหรอคะทำไม โอ้คุณหมอสวยมากเลยอ่ะ
คุณหมอพบ
อ๋อ
โอ้ยอ่ะ
เสียแล้วเหรอ
จ้ะได้ค่ะ
ไอ้ค่าบี
เกณฑ์เกณฑ์มัน
เอ็ม ไอ เกินใช่ไหม
ยังไงนะ
ทำไมกินเยอะจังอ่ะ
คืออะไรนะ ทำไมนะ
น้ำหนักเท่าไหร่ ร้อยสิบเก้าสูงเท่าไหร่ ค่า บี เอ็ม ไอ เกินอย่างนี้เขาได้ค่าค่าบี
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เอ็ม ไอ เกินเขา
อ๋อน้ำหนักเกินก็ปกติแล้วเรากำหนดประมาณเท่าไหร่คะท่านผบคะ
น้ำหนักเกินครับน้ำหนักเกิน อ่าค่า บี เอ็ม ไอ สามสิบสามใช่ไหม สามสิบห้าค่า บี เอ็ม ไอ สามสิบห้าครับสามสิบห้าอันนี้เขาร้อยสิบเก้าน้ำหนักสูงร้อยเจ็ดสิบน้ำค่า บี เอ็ม ไอ ก็เอาค่าเฉลี่ย ตอนนี้เราก็ไม่สามารถรับเข้ากรมกองได้เพราะว่า เกิดเข้าเข้าไปแล้วเขาอาจจะไม่สบายคนอ้วนอาจจะเป็นโรคหัวใจโรคนู้นนี่อะไรอย่างหนึ่งเรื่องเครื่องแต่งกายเขาก็ไม่สามารถที่จะเพราะนั้นมันต้องผลิตใหม่ทั้งหมดเลยแต่หลักๆเราดูในเรื่องของ ร่างกายเขาเรื่องของสุขภาพเขามากกว่าถ้าอ้วนเนี่ยเราก็จะไม่รับ
อ๋อ
ถือว่าไม่สามารถที่จะเข้าเป็น ราชการได้
ค่ะ
ครับ
การเกณฑ์ทหารปีนี้ทราบมาว่ามันจะต่างจากทุกปีกับท่านผบเพราะว่ามีการใช้เวลาในการเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างยาวนาน
ค่อนข้างยาวนานหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากมีโควิด สิบเก้า นะครับเขาก็เลยกำหนดว่าในแต่ละวันเนี่ยหน่วยคัดเลือกทหารไม่ต้องไม่เกินห้าร้อยคนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนอดีตที่ผมเคยเกินบางวันเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คน หนึ่งพันสามร้อย คนต่อวันกว่าจะเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนอะไรต่างๆพวกนี้เยอะมากนี่มันมันมันเมื่อก่อนมันไม่มีโควิดแต่ตอนนี้มันมีโควิดมันเกิดความแออัดเขาก็เลยทยอยให้เหลือแค่ประมาณวันละไม่เกินห้าร้อยคนนะครับในบางอำเภอก็ยืดต้องยืดออกไปนะครับอย่างอำเภอจะนะเนี่ยเมื่อก่อนที่แค่วันเดียวนะครับพอมาปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นสองวันนะครับมันก็ต้องขยายเวลาออกไปอีกเนื่องจากให้มันเข้ากับเรื่องของสบคเรื่อง social distancing ต่างๆซึ่งอย่างที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเราก็เห็นอสมสาธารณสุขของพื้นที่อำเภอจะนะเขาจะมาช่วยดูแลในเรื่องของ
เฉลิมพงษ์เข็มกล้าเฉลิมพงษ์เข็มกล้า
การ ตรวจวัดไข้ต่างๆพวกนี้ก่อน
จิรวัฒน์เพชรคงศิลป์จิรวัฒน์เพชรคงศิลป์
นะครับซึ่งตรงเนี้ย ประธานเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดมีการใครเป็นไข้เนี่ยเราก็จะให้นั่งพักคอยก่อนใช่ไหมนั่งพักคอยก่อนมีมาตรการโซเชียลไอ้มีการตรวจวัดไข้ก่อน
ชาวุฒิชายหอกชาวุฒิชายหอก วัสลา
ถ้า ไข้สูงให้นั่งรอ
อินเลเพชรวัส
อืม
แล้วถ้าเกิดว่า
ลาอินเลเพชร
มันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องส่งเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ให้หมอวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ครับเรามีมาตรการอยู่แล้วครับครับ
ค่ะทราบมาว่าปีนี้อีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่แตกต่างก็คือมีการรับสมัครออนไลน์ใช่ไหมคะผบตรงตรงนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ เออรับสมัครออนไลน์เนี่ยคือ
สมัครออนไลน์
เราให้ ทหารกองเกินนะครับเข้ามาสมัครใจที่จะเข้ามาเป็นรับราชการทหารนะก่อนหน้านั้นเลยมีคนสมัครมาในช่วงในช่วงของกองทัพบกก็หลายพันคนนะฮะทั้งประเทศละสี่ประมาณสี่ห้าพันคน
อืม
นะครับมีการสมัครแต่ไม่ใช่แค่แค่นั้นแล้วจบนะออนไลน์จบมาที่นี่ก็สามารถจะสมัครได้
อืม
นะครับไม่จำเป็นนั้นก็สามารถที่จะสมัครได้อยู่ตลอดเวลาตรงนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ท่านประธานทุกคนศาสดีต่างๆก็มีการประชาสัมพันธ์ต่างๆในเรื่องของการรับสมัคร
อืม
ในในในที่หน้าหน้าหน้าหน่วยคัดเลือกทหารนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นการตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
เป็นการตรวจร่างกายครับ
อันอันนี้คือทำไมเป็นเป็นเป็นการ test ยังไงคะ
คืออันนี้หมอเขาจะดูว่าไอ้เรื่องเรื่องทั้งแขน
ค่ะ อ่า
กระดูกเรื่องการบิดเบี้ยวไหมดูกระดูกสันหลังต่างๆพวกเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างนะมีกระดูกบางบางครั้งเนี่ย
อ๋อ
หมอเขาจะต้องดูว่ามันขัดต่อการเป็นทหารไหมแต่ดูเข่าดูกระดูกเข่านั่งได้ไหมอะไรต่างๆพวกเนี้ย
อืม
เขาจะมีมาตรการในการดูอันนี้เป็นวิชาชีพของแพทย์
ค่ะ
นะครับแพทย์เขาจะดูละเอียดว่าคนที่เหมาะไหมไม่เหมาะไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าถ้ามีมีใบรับรองแพทย์มาเนี่ยนะครับเราก็จะดูแล้วเป็นใบรับรองแพทย์จากไหนจากโรงพยาบาลรัฐหรือเป็นคนป่วยจริงๆอันนั้นเราก็ต้องดูอันนี้ต้องละเอียดนิดนึงแต่บางครั้งบางส่วนเนี่ยโรคเกี่ยวกับสมองเนี่ยเราไม่สามารถจะดูได้เพราะว่ามีการตรวจขั้นต้นเฉยๆไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องได้รับการแจ้งจาก
ค่ะ
ผู้ปกครอง แจ้งจากแพทย์ว่าเขาป่วยเป็นโรคสมองจริง ๆ หรือไม่ อันนี้เราต้องมาวิเคราะห์ดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเมื่อกี้ข้างหน้าเราจะเห็นว่ามีน้องๆที่มาเข้ารับการตรวจคัดเลือกค่ะหลายคนที่อาจจะมีการเรียนอยู่แต่ว่าไม่ผ่อนผันตรงเนี้ยคือมาตรวจคัดเลือกเลยนี่แสดงว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของกองทัพใช่ไหมคะท่าน
นะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับเขาก็
อืม
เขาก็สามารถที่จะดำเนินการในครั้งเดียวให้จบเลย ก็จะวัด วัดจับใบดำใบแดงเลยว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าได้เขาก็ไปพักเรียนไปก่อน แล้วก็มาเป็นทหาร เสร็จจากเป็นทหารเขาก็ไป เป็นเรียนต่อได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะตอนนี้ที่เขาตัดสินใจที่จะ ไม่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 ขอผ่อนผันนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เสร็จภายในปีนี้เลย ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงเลยวัดดวงกันไปเลยนะครับ แต่ก็ดีฮะเป็นนิมิตหมายดีที่ว่าทุกคนให้ความสนใจในเรื่องการคัดเลือกทหารนะซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะท่านก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องมาตลอดในห่วงก่อนการคัดเลือกทหารนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะเราก็จะได้เห็นหลายๆขั้นขั้นตอนหลายกระบวนการนะคะในการในการตรวจคัดเลือกนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะติดตามไปดูหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะไม่เฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะวันนี้เราไปทั่วเลยค่ะในภาคใต้นะคะเดี๋ยวก็จะไปทั้งมีส่วนของสตูลนะคะพัทลุงสงขลา ตรังแล้วก็ไปดูโซนกระบี่ด้วยนะคะก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศที่หลากหลายนะคะก็ได้เห็นบรรยากาศของการตรวจคัดเลือกทหารปีนี้ก็จะได้เห็นสีสันที่ทุกคนอยากเห็นนั่นคือเรื่องของการจับฉลากมีให้ดูแน่นอนฝากแฟนเพจติดตามเราตลอดทั้งวันเลยนะคะวันนี้วันเสาร์ไม่ไปไหนก็มาดูเพจสมาชายแดนใต้แล้วก็มาช่วยกันลุ้นน้องๆชายชาติทหารทุกคนนะคะจะได้แบบว่ามีกำลังใจนะคะสำหรับการที่จะเข้ามาเป็นทหารเป็นรั้วรับใช้ชาติต่อไปนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆค่ะจากพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้เป็นวันที่สามแล้วสำหรับการตรวจคัดเลือกทหารปีนี้นะคะเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันแรกค่ะอย่างที่ท่านผบ.ได้แจ้งนะคะว่าปีนี้เนื่องจากว่ามีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะก็จะทำให้การตรวจคัดเลือกทหารเนี่ยขยายระยะเวลาไปจนถึงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบเลยนะคะเพื่อที่จะ ลด เรื่องของความแออัดต่างๆนะคะแล้วก็การดูแลต่างๆของเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงดูแลอย่างเต็มที่ในการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่จะมาตรวจคัดเลือกทหารก็ดีรวมไปถึงญาติมิตรต่างๆที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็จะคอยดูแลอย่างเต็มที่เหมือนเช่นทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นสีสันวัดรอบอกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงเช้าอยู่แต่ว่าบรรยากาศก็ยังคึกคักนะคะคนก็ทยอยมาเรื่อยๆตามหมายเรียกที่ได้รับไปนะคะของแต่ละคนค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับญาติๆบ้างดีไหมคะเดี๋ยวเราไปดูญาติที่อยู่ข้างหน้า ตอนเช้าๆนี่อาจจะยังมีไม่เยอะเพราะว่าเป็นเรื่องของการมา ตามหมายเรียกแล้วก็ดูเอกสารต่างๆตรวจร่างกงร่างกายเดี๋ยวตอนที่ช่วงที่จะเป็นช่วงของการจับฉลากนั่นแหละค่ะจะเป็นสีสันแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเจอที่จังหวัดไหนก็ฝากแฟนเพจได้กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆที่มาตรวจคัดเลือกดีบ้างบ้างดีกว่าไหมคะพี่บาสไปใครดี ใครดี เอาคนไหนดี คนไหนคนไหนคนนี้นะคะคนนี้ไหนคะ สวัสดีค่ะคุยได้ไหม
นะครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเหรออันนี้มามาครั้งแรกหรือว่าเราผ่อนผันหรือว่า
ครับผม ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ครับผม
คืออันนี้คือความตั้งใจ จะจับใบดำใบแดง
ครับผม
ค่ะอยากได้ใบอะไร
อยากได้ใบดำมาครับ
<laughs> ถ้าเกิดสมมุติถ้าได้ใบแดง
รอโซเพชรแก้ว
จะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ต้องไปอะครับ
รอโซเพชรแก้ว
เป็นเป็นคนจะนะเลยไหมจ๊ะ
ยูฮันเฉ
ครับผม
วันนี้มากี่มากับใครมากับใคร
ซอ ยูฮัน
มาคนเดียวครับ
หรอบ้านที่บ้านมีกำลัง
ครับผม
อามัดฮามะ
เป็นกำลังใจให้ไหม
มีครับ
อามัดฮามะ
ใช่ นี่ค่ะ
อันว่าดาบิ
โอเคขอโชคดีนะคะค่ะ
อันว่าดาบิ
ก็บอกว่าให้ไปดูวัดนอก
เออเดี๋ยวเราจะไปดูการวัดหน้าอกค่ะเดี๋ยวผบจะไปตรวจการวัดหน้าอก
ยาเชทูโซ ยาเชทูโซ
ว่าวิธีการดูดูยังไงแบบไหนนะคะ
อาจจะใช่วีรมันอาจจะใช่วีรมัน
นี่คือบอกบาสบาส
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยลองดูที่ตรงเนี้ยคือเนี่ยหน้าอกเขาไม่ได้
อืม
นะครับตรงนี้เขาหน้าอกเขาเล็กเกินไปมาด้านหน้าเนี่ยบาสเนี่ย
มาข้างหน้ามันจะได้เห็น
อันนี้เราทุกครั้งเราจะพวกที่ปล่อยเราต้องถ่ายรูปไว้ไหม
ถ่ายรูปไว้ครับ
ถ่ายรูปไว้ทุกคนนะที่ปล่อยไอ้พวกสองหรือสี่ต้องถ่ายรูปหมดนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าต้องถ่ายรูปไว้หมด
อืม
เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาไม่สามารถที่เขาเป็นรับราชการได้จริงๆก็ต้องมีการบันทึกภาพไว้เผื่อใครใครมาร้องเรียนเรามีหลักฐานทั้งหมดเนี่ยน้องเนี่ยเขาหน้าอกไม่ถึง
ค่ะ อืม อ่า
เพราะหน้าอกถึงก็ต้องรอ
ค่ะ
รอว่า อ่าไม่สามารถที่เป็นทหารได้ นะดีใจไหม
รู้สึกจะตื่นเต้นมือสั่น
หรือเสียใจ
น่าจะเสียใจ
เสียใจ
เสียใจเสียใจที่ไม่ได้เป็นทหาร
เสียใจเสียใจไม่ได้เป็น
หาสมัครดีว่า
โอ้สมัครเหรอคะโอ้ยน้องโอ้
โอ้นี่สมัครด้วย เอางี้
อ๋อ
ปีหน้าไปฟิตร่างกายนะแล้วก็สมัครใหม่
ฟิตร่างกาย อืม
อีกรอบถ้าน้องอยากเป็นทหารนะอยากเป็นทหารอะไร ทหารบกนะ น้องลุงแนะนำว่าปีหน้าน้องไปฟิตร่างกายเล่นเวทหน่อยนะสูงได้แล้วไปเพิ่มหน้าอกเพิ่มน้ำหนักหน่อย นะครับแล้วก็ปีหน้ามาสมัครใหม่ปีหน้ายังสมัครได้อยู่นะปีหน้ามาสมัครเลยนะรอทางนี้รอ นะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางสตรีติดต่อไปน้องไปทางนั้น ฟิตร่างกายไว้เดี๋ยวเราก็จะรับ โอเคโอเค
โอ้เสียดายเสียดายสมัครนี่ตั้งใจตั้งใจเลยนะคะแต่ว่ารอบอกไม่ผ่านก็ทางท่านผบบอกว่าก็ต้องไปฟิตร่างกายมาอีกทีนึงนะคะนี่เรามีคนสมัครหลายคนนะคะ
สมัครมา
อืม
เอามันเขียนยังไง
เรียกตามชื่อครับ
อืม
ก็สมัครด้วย
อ๋อ
ถ้าสมัครเขาจะมีเขาจะมีสัญลักษณ์เขียนชื่อไว้ใช่ไหม
น้องหนุ่มนี่น้องหนุ่ม
ลืมมาดิลูก
หนุ่ม สามสองสวัสดี ไอ้ที่สมัยมันเขียนข้างใน เขียนยังไงวะ
ร้องขอครับร้องขอ
โอ้ร้องขอ
อ๋อ
ร้องขอครับ
ไม่เขียน เขียนไม่รู้เรื่องเลยเว้ยเอาเอาปีหน้ารู้นะ
อ๋อนี่ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ร้องขอ
นี่คือ พวกผ่อนผันผ่อนผัน
อ่า
ประธานเดี๋ยวก็ปล่อยไปเลยนะครับครับ คือพวกผ่อนผัน จะกลับบ้านแล้วสิ
<laughs>
ใครมาจากกรุงเทพบ้างเนี่ย ใครเรียนอยู่ยกมือ
อ๋อเรียนหมดเลย <laughs> เรียนที่ไหนคะ
ราชภัฏยะลาครับพี่
อ๋อราชนาใช่ไหมปีไหนแล้วเอ่ย
ปีสี่ครับ
อ๋อนี่ผ่อนผันมานี่เป็นนี้ใกล้เป็นปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะครับ
ใช่ไหมปีหน้าต้องมาเกณฑ์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจ
ผ่อนมากี่ปีแล้วนะ
สามแล้วครับสี่กับปีนี้ครับ
ค่ะ
นี่เป็นไรลูก ไหนไม่ขาด
อ๋อนี่นี่ นี่
เดี๋ยวอยู่ไม่รู้ชอบพี่เอามือเงี้ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยคือ
จะไม่เหมือนกัน
หมดแขนแขนเขาคดละ
อ๋อแขนอ่า
อันนี้แขนเขาบิดแล้วไม่สามารถที่เป็นได้นี่หมอเขาวินิจฉัย
อืม
นะครับในการที่เนี่ยแขนเขาคดไม่สามารถที่เข้าเป็นทหารได้อย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องมายื่นผ่อนผันอยู่ใช่ไหม
ไม่ฮะแบบนี้ต้องเป็นตัดเป็นจำพวกสองเลยคือไม่เอานะไม่รับเลย
อ๋อ อ๋อไม่รับเลยใช่ไหมคะ
เข้ามาเลยเขามีหลักฐานมีต่างๆพวกนี้มาเราก็จะไม่รับเข้าผ่อนผันนี่แยกอีกต่างหากหนึ่งนะครับนี่คือพวกเข้ามาแล้วเนี่ยเขามีเขารู้ตัวเองว่าร่างกายเขาไม่เขาเขามาแขนเขาคดต่างๆเนี่ยเขาก็มาเขามีใบรับรองแพทย์แล้วก็หมอมาตรวจแล้วก็ยืนยันตามนั้นก็
อืม อืม อ่าฮะ
รอที่ไม่ต้องมารับบริการอีกนะคราวหน้าก็ไม่ต้องมานะน้องสองคนเหมือนกันคนนู้นเขาขาเขากระดูก
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่จำพวกสอง
กระดูกขาเขา
อ๋อ
เพราะมันมันไม่เท่ากันต่างๆพวกนี้
อ๋อ
อย่างตัวนี้หมอเขาขั้นตอนของหมอเขาดำเนินการ
ค่ะ
นั่นคือในคนจำพวกสองที่เราต้องไม่รับนะครับ
ค่ะอ๋อก็ไปหาเรื่องร่างกายอ๋อก็ที่ที่เมื่อกี้แบบว่าค่าบี
อันนี้คือคนจำพวกสี่ ที่เมื่อกี้บอกว่า
เอ็ม ไอ ที่เกินใช่ไหมคะ
ค่า บี เอ็มไอเกิน นะครับคือคนนี้ค่า บี เอ็ม ไอ เกินคือคนจำพวกสี่อย่างเงี้ยเขาจะตัวเขาใหญ่เกินถามว่า
อืม อืม อืม
รับได้ไหมจริงๆก็รับได้แต่เขากลัวเขาไปแล้วเนี่ยทางกองทัพบกว่า ร่างกายเขามันเขาอ้วนเขาจะรับ
อืม ค่ะ
รับการฝึกเราฝึกไม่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 ได้เท่าเท่าที่ควร
อืม
เราไม่อยากจะนั่นกันเลยก็ไม่เอานะครับ ลดลดความอ้วนหน่อยดิ
<laughs> หรือตั้งใจอ้วนมาหรือเปล่า
นะ
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
ลดความอ้วนหน่อยนะลุง
นี่คนนี้คนนี้คนนี้เมื่อกี้ที่แบบว่าไปตรวจร่างกายเราไม่ผ่านนะคะไม่ได้ขนาดเมื่อกี้ใช่
อันนี้คือไม่ได้ขนาดคือหน้าอก
เสียดาย
อันนี้คือหน้าอก
ค่ะ
อย่างที่บอกนะตัวนี้คือหน้าอก นะครับหน้าอกเขา ไม่ถึงเจ็ดสิบหกเซนติเมตรหน้าอกเขาเล็กเพราะนั้นคนนี้ก็ไม่ได้แต่คนเมื่อกี้ที่เขาอยากจะเป็นแต่หน้าอกเขาไม่ได้เราก็ไม่รับแต่ให้อย่างที่บอกว่าเขาต้องไปฟิตร่างกายมา
อ่าฮะ ค่ะ คนนี้ คนนี้เลย
คนนี้แหละนี่แหละคนนี้แหละ
อืม
น้องก่อนนะน้องไปฟิตร่างกายมานะโอเคปีหน้ามาใหม่ไหม
<laughs> นี่ก็นี่ก็เป็นความตั้งใจของน้อง
โอเค คือร้องขอน้องอยากเป็นฐานบกฐานเรือฐานอากาศลูก
ลงอะไรไว้ครับ
ฐานบกผัดไหน
ๆอ๋อ
ผัดหนึ่งอยากลงที่ไหน
โอ้พันหนึ่งด้วย
มณฑลอะไรอยากจังแถวจังหวัดอะไร
ลงมทบไหนเมื่อกี้มทบเท่าไหร่
อืม คนเราสี่สามโออยู่ทุ่งสง
ส่งนะ
ทำไมอยากลงทุ่งสงอ่ะ
ต่อไป ผมจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการตรวจเลือกตำบลป่าชิงนะครับ
ฮะ
ตำบลป่าชิง
เด็กไม่พูดไงพอเด็กไม่บอกแล้วเขาก็จับลงว่าอะไรไหนน้อยก็ว่าไปเอาไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่าได้โอเค
อ่าแน่นอน
ธนากรชุมมิ่ง
เก่งเก่งเก่ง
แน่นอนค่ะ
ธนากรชุมมิ่ง
นี่เลยค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาเข้าเลยนะ
สมพลนิละสมพลนิละ
หรือมาเข้าเลยไปส่งทุ่งสงเลย นะ ไม่แน่ด้วยอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้พลห้า
อันนกแก้วคงอันนกแก้วคง
ลงมาพอสี่สาม ได้นะเก่งมากลูก
สุริยามาเละสุริยามาเละ รัตเกียรติเดนเซนรัตเกียรติเดนเซน
เดี๋ยวดูแฟนเพจที่เข้ามาตอนนี้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยบอกว่าทหารอะไรนะคะดูซิดูคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์นิดนึง
ทหาร
ทหาร
อภิเชษ
ต่างกัน
การรับหน้าที่ต่างการกฎเกณฑ์คือความภาคภูมิใจใช่แล้วค่ะ
หมัดซ้อ อภิเชษหมัดซ้อ อนันต์สมานอนันต์สมาน
นะคะ
มูฮัมหมัดดิเละมูฮัมหมัดดิเละ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ดูแลลูกหลานดีและดูอบอุ่นมากค่ะ
อัสกอลานี
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเช่นกันค่ะลูกผู้ชายทั้งหลายไม่ต้องกลัวแล้วนะครับสู้ๆเช่นกันค่ะ
วัน อัสกอลานีวัน อนันดา โออนันดา
นี่ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะที่เป็นช่วงของการ
ทรงยศพลทองทรงยศพลทอง
เข้ามาตรวจเอกสารรายงานตัวแล้วก็ตรวจร่างกายวัดขนาดต่างๆนะคะซึ่ง
อับดุลลอฮ์ฟาพันอับดุลลอฮ์ฟาพัน
เดี๋ยวเสร็จสิ้นจากขั้นตอนนี้ค่ะก็จะเป็นช่วงของการจับฉลากซึ่งก็จะเป็นหลายๆคนที่เฝ้ารอคอยซึ่งจะมีสีสันให้ดูในช่วงนั้นนะคะ
ดูนะเราจะไปทำจังหวัดไหน
ต้องรอดูนะคะสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะคะวันนี้ก็เราอยู่กันทั้งวันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ถ้าเกิดเดี๋ยวเราไลฟ์สดเด้งขึ้นมาท่านก็จะสามารถไม่พลาดการไลฟ์สดของเรานะคะวันนี้เราติดตามการตรวจคัดเลือกทหารปีหกสี่ค่ะซึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะคะไม่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นวันนี้เราจะไปทั่วเลยในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็จะไปดูสีสันของแต่ละที่ค่ะ
มาแยกลำไผ่เลี้ยวซ้ายเขาจะลอยเส้นที่สาม เส้นที่สามออกแยกผากาบัง
นี่
โอ้
ตอนนี้คนกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะคะหลายท่านสนใจดูบรรยากาศข้างนอกค่ะตอนนี้ก็น้องๆหลายคนนะคะก็ทยอยเข้ามาวันนี้เท่าที่ท่านผอ.ได้แจ้งก็ประมาณสี่ร้อยคนนะคะที่จะมาตรวจคัดเลือกปกติแล้วในพื้นที่อำเภอจะนะนะคะก็จะใช้เวลาในการตรวจคัดเลือกเพียงแค่หนึ่งวันแต่เนื่องจากว่าในปีนี้มีเรื่องของการระบาดของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จึงต้องมีการเว้นระยะห่างแล้วก็เฝ้าระวังด้วยก็เลยให้มีการจำกัดการตรวจคัดเลือกวันละไม่เกินห้าร้อยคนค่ะจะนะก็เลยจะต้องขยายเป็นระยะเวลาสองวันนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะจากพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะกับบรรยากาศของการตรวจคัดเลือกทหารเกณฑ์ปีนี้นะคะนี่ ตอนนี้น้องๆก็กำลัง โซนนี้ก็กำลังจะยื่นผ่อนผันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆทุกท่านนะคะที่วันนี้ยังอยู่อีกหลายที่เลยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่จะนะนะคะอีกหลายจังหวัดก็ได้มีการตรวจคัดเลือกเช่นเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะใครที่ สมัครใจอยากจะเป็นทหารก็ขอขอบคุณในความเสียสละนะคะที่จะมาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติสำหรับน้องๆที่ติดภารกิจนะคะเราก็เข้าใจก็จะได้มีการยื่นผ่อนผันไปและสำหรับคนที่จะมาเสี่ยงจับใบดำใบแดงวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะแล้วก็รวมไปถึงสีสันบรรยากาศการตรวจคัดเลือกทหารเนี่ยเป็นสีสันของทุกๆปีนะคะอืม สวัสดีคุณจิดาภาศรีบุญเรืองด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ เพื่อชาติบ้านเมืองของเรานะคะลูกผู้ชายต้องตอบแทนแผ่นดินนะคะใช่ค่ะสวัสดีหลายท่านเลยที่เข้ามาตอนนี้นะคะทหารการรับหน้าที่ต่างกันกฎเกณฑ์คือความภาคภูมิใจแต่คนที่อาสารับใช้หน้าที่นี่คือความกล้าหาญนะคะใช่แล้วค่ะนี่ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะขอบอกเลยว่าการตรวจคัดเลือกทหารประจำทุกปีนี้เป็นการดำเนินการด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะคะก็ให้ทุกท่านได้สบายใจได้นะคะไม่มีการจะมีการทุจริตแต่อย่างใดนะคะก็เป็น สีสันนะคะวันนี้วันที่สามเมษายนวันที่สามของการตรวจคัดเลือกค่ะเราติดตามชมบรรยากาศวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะอย่าลืมติดตามรับชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะจบบรรยากาศของอำเภอจะนะไว้ก่อนแล้วก็เพื่อจะเดินทางไปต่อที่ไหนก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์กันไปด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ